เรื่องของกรณีไฟแจ้งเตือนโชว์ขึ้นบนแผงหน้าปัดไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า ถ้าหากเจอกรณีการแจ้งเตือนขึ้นบนแผงหน้าปัด ความกังวลใจย่อมจะเกิด และในกรณีปัญหาไฟเตือนรูปน้ำมันเครื่องโชว์ขึ้นมา วันนี้เรื่องรถเรื่องเล็กเราจะมานำเสนอว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร และจะต้องแก้ไขอย่างไร การแจ้งเตือนของรูปไฟน้ำมันเครื่องขึ้นโชว์นั้นเป็นการบอกถึงเรื่องของระบบการหล่อลื่นของเครื่องยนต์นั้นกำลังเกิดปัญหา ถ้าหากเราปล่อยและยังใช้ต่อไปนั่นหมายความว่าความรุนแรงอาจจะทวีคูณเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่เราจะควรทำก็คือ เราควรจะต้องนำรถของเรานั้นเข้าไปเช็คอาการยังศูนย์บริการ สาเหตุที่ไฟแจ้งเตือนรูปน้ำมันเครื่องขึ้นโชว์ อันดับแรกก็เกิดจากพฤติกรรมการใช้งาน เกิดจากการใช้งานไม่ถูกต้องถูกวิธี เช่น กรณีที่เราปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้ง อาจจะมาจากสาเหตุการรั่วซึม ประเก็นฝาสูบแตก หรือแม้แต่ซีลรั่วก็ตาม สาเหตุจากการดัดแปลงเครื่องยนต์ เช่น เลือกใช้ชิ้นส่วนที่ไม่ตรงสเปคกัน ไม่เข้ากัน มีการขันตัวยึดต่างๆที่ไม่แน่น และอย่างสุดท้ายก็คือเกิดจากการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ชิ้นส่วนต่างๆ เมื่อใช้งานนานๆ โดยเฉพาะเรื่องของซีลจะเกิดการรั่ว ไส้กรองน้ำมันเครื่องสกปรก และรวมถึงปั๊มน้ำมันเครื่อง และเซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำมันเครื่องอาจจะเสีย การแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าในกรณีที่ไฟเตือนรูปน้ำมันเครื่องขึ้นโชว์ สิ่งที่ทำได้อันดับแรกก็คือหาที่จอดและดับเครื่องยนต์ในทันที จากนั้นให้หาร่องรอยการรั่วซึม ดูว่ามีน้ำมันเครื่องหยดที่พื้นหรือไม่ เปิดฝากระโปรงรถเช็คระดับน้ำมันเครื่องโดยดึงก้านวัดขึ้นมาเช็คนะครับ หากระดับน้ำมันเครื่องต่ำกว่าเกณฑ์ ก็ควรจะเติมน้ำมันเครื่องให้เต็ม และท้ายที่สุดก็คือลองกลับมาสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง หากไฟเตือนรูปน้ำมันเครื่องยังคงค้างอยู่ เราควรโทรติดต่อยังศูนย์บริการหรือช่าง เพื่อทำการเช็คอาการและก็แก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องถูกวิธี ขับรถได้ใช้รถเป็นนะครับ การสังเกตความผิดปกติ การสังเกตการทำงานต่างๆภายในรถ หากมีอะไรที่ผิดปกติโดยเฉพาะบนแผงหน้าปัดนะครับ เราอย่าปล่อยเอาไว้ควรทำการตรวจเช็ค เพื่อที่จะได้ไม่บานปลายจากเรื่องเล็กที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อย เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกๆเส้นทางนะกลับได้และไปถึง คุณผู้ชมครับ ถ้าคิดว่าเรื่องราวในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ฝากกดแชร์ และถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกด See First หรือ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลและก็เรื่องราวที่หลากหลายของทุกเรื่องรถแบบนี้ เราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนออย่างสม่ำเสมอ และหากใครมีคำถาม รวมถึงข้อเสนอแนะ หรือประสบการณ์ที่จะแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆ ที่พอจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถได้ สามารถแนะนำและคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตาม เรื่องรถเรื่องเล็ก แล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ